เลนส์แว่นสายตามีกี่ชนิด แต่ละชนิดแตกต่างอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้หมอมัธยาจะเล่าให้ฟังค่ะ
มัธยาอยากตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center
สวัสดีค่ะ หมอชื่อแพทย์หญิงมัธยาขวัญอโนชานะคะ เป็นจักษุแพทย์ประจำ Mattaya Vision Center ค่ะ มีหลายคนนะคะสงสัยมากเลยว่า เอ๊ะ ไอ้เจ้าเลนส์แว่นสายตาเนี่ยตกลงมันมีกี่ชนิดกี่แบบกันแน่นะคะ แล้วก็แต่ละชนิดเนี่ยแตกต่างกันยังไง วันนี้หมอก็เลยรวบรวมเลนส์แว่นสายตาทั้งหมดเลยค่ะ มาเล่าให้ฟังนะคะ โดยที่หมอจะเรียงตามอายุของเรานะคะ ในการที่จะใช้งานเลนส์แว่นตาอันนั้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ เลนส์แว่นสายตาอันแรกที่หมอจะพูดถึงนะคะ เป็นใครไปไม่ได้ค่ะ นอกจากเจ้า Single Lens ค่ะ Single Lens นะคะ ตามชื่อเลยค่ะ ก็คือเป็นเลนส์ชั้นเดียวนะคะ เลนส์นี้เนี่ยจะใส่ค่าสายตาของเราที่ระยะเดียวเข้าไปค่ะ เช่น ถ้าเราต้องการมองไกล ก็จะใส่ค่าสายตามองไกล โดยที่ค่าสายตานั้นเนี่ยอาจจะเป็นสั้นยาวหรือเอียงก็ได้นะคะ หรือถ้าเราต้องการให้แว่นนี้เป็นแว่นอ่านหนังสือสำหรับมองใกล้ เราก็จะใส่ค่าสายตาเดียวที่เป็นสั้นยาวหรือเอียงอันนั้นน่ะเข้าไปในเลนส์แว่นตานั้น มันถึงได้ชื่อว่า single lens นะคะ ก็เพราะว่าไม่ว่าจะดูที่ตำแหน่งไหนของเลนส์แว่นตานี้นะคะ เราก็จะเห็นความคมชัดที่ระดับเดียวกัน เพราะมันมีแค่หนึ่งค่าสายตาเท่านั้นค่ะซึ่งเจ้าตัวเลนส์แว่นสายตา single lens อันนี้นะคะ สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้หลากหลายมาก เวลามันไปประกอบกับแว่นนะคะ เราก็อาจจะเรียกว่าเป็นแว่นมองไกล แว่นมองใกล้ แว่นอ่านหนังสือ แว่นสายตาสั้น แว่นสายตายาว แว่นสายตาเอียง ได้หมดเลย หรือแม้กระทั่งเอาไปประกอบเป็นแว่นสายตาของเด็กก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เรียกได้ว่าสารพัดประโยชน์เลยค่ะ แต่ว่าข้อดีของมันนะคะ คือเรามองเห็นชัดทุกๆตำแหน่งของเลนส์เนี่ยด้วยค่าสายตาเดียว แต่ข้อเสียก็คือเราไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ต่างระยะได้ เช่น ถ้าเราใช้แว่นเนี่ยเป็นแว่นมองใกล้แล้วอะค่ะ แล้วเราเอาไปมองไกลเนี่ยก็อาจจะไม่คมชัดได้นะคะ หรือว่าเอาแว่นนี้ไปมองไกลขับรถ เวลาจะเอามามองใกล้ก็อาจจะไม่คมชัดได้ในกรณีที่คนคนนั้นมีสายตายาวนะ แต่ถ้าเกิดว่าเขายังไม่มีสายตายาวนะคะ การใช้ single lens เนี่ยก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์ เพราะว่าไม่ว่าจะมองใกล้มองไกลก็เขามีค่าสายตาเดียวก็เลยเห็นคมชัดหมดเลยนั่นเองค่ะ เลนส์แว่นสายตาอันที่สองนะคะ คือเลนส์ชะลอสายตาสั้นในเด็กค่ะ เลนส์นี้นะคะก็ตามชื่อเลยค่ะ เราจะใช้เลนส์นี้เนี่ยต่อเมื่อคนนั้นเป็นเด็กนะคะ เราก็เริ่มมีค่าสายตาสั้นค่ะ เหตุผลที่เราเริ่มใช้เลนส์ชะลอสายตาสั้นแทนที่จะใช้เป็น single lens ทั่วไปนะคะ ก็เพราะว่ามีงานวิจัยออกมามากมายเลยค่ะว่า ถ้าเกิดว่าเด็กคนนี้นะคะ มีค่าสายตาสั้นอย่างรวดเร็วแล้ว แล้วก็ในขณะที่เขายังมีอายุน้อยเนี่ย ในอนาคตนะคะ ค่าสายตาของเขาก็จะเพิ่มขึ้นเร็วค่ะ และเขาก็จะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคตาร่วมด้วยนะคะ โรคตาที่ว่านั้นเนี่ยก็ได้แก่โรคจอประสาทตาเสื่อม โรคจอประสาทตาฉีกขาดหลุดลอก ต้อหินและต้อกระจกค่ะ ซึ่งความเสี่ยงเหล่านี้นะคะ มักจะเพิ่มขึ้นในวัยทำงานค่ะ ซึ่งไม่ดีแน่เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเด็กคนนี้นะคะ สายตาก็สั้นเพิ่มขึ้น และยังเป็นโรคตาที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ในวัยทำงาน ซึ่งเป็นวัยที่ต้องใช้สายตาเยอะๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยคิดค้นเจ้าตัวเลนส์ชะลอสายตาสั้นนะคะ เพื่อหวังว่าเมื่อเด็กคนนี้ใส่เลนส์นี้ไปแล้วเนี่ยจะช่วยชะลอค่าสายตาไม่ให้สั้นเพิ่มขึ้นเร็วนัก และก็จะทำให้ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคตาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นเลนส์ชะลอสายตาสั้นนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยก็เลยเริ่มมาแทนที่เป็นที่นิยมมากกว่าตัว single lens ทั่วไปแล้วล่ะค่ะ ต่อไปนะคะ เลนส์แว่นสายตาอันที่สาม ขยับขึ้นมาแล้วนะ เมื่อเราโตขึ้น เราก็จะเริ่มมีปัญหาสายตายาวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เลนส์แว่นสายตาอันที่สามที่จะเข้ามาตอบโจทย์ก็คือเขาเรียกว่าเลนส์ลดการเพ่งค่ะ หรือว่าอาจจะเรียกว่า relaxing lens ก็ได้นะคะ เจ้าตัวเลนส์นี้นะคะ เราจะเรียกว่าเป็น pre progressive lens ก็ยังได้เลยค่ะ ก็คือจะใช้ในคนที่มีอายุสักประมาณ สามสิบ เป็นต้นไปนะคะ คนในกลุ่มนี้เนี่ยจะเริ่มค่อยๆนะคะ มีปัญหาเรื่องของการเพ่งจ้องในระยะใกล้เนี่ยมากยิ่งขึ้น ยิ่งถ้าคนอายุใกล้ๆสัก สี่สิบ อายุประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ กลุ่มนี้ค่ะ จะเริ่มมีปัญหามองใกล้ไม่ค่อยชัดนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าเริ่มมีปัญหาสายตายาวตามอายุตามมานั่นเองค่ะ เจ้าเลนส์ลดการเพ่งเนี่ยนะคะ ก็จะมีส่วนในการช่วยลดการเพ่งในระยะใกล้ร่วมด้วย โดยที่โครงสร้างของเลนส์นะคะ ระยะไกลเนี่ยก็จะเป็นค่าสายตามองไกลตามเดิมนะคะ แต่ว่าที่ระยะใกล้เนี่ยมันจะมีค่าสายตาบวกเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยค่ะ ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย นะคะ เพื่อช่วยลดการเพ่งของเราอะค่ะ ให้เรารู้สึกสบายตามองใกล้เนี่ยก็ไม่ปวดหัวมองเห็นภาพได้คมชัดยิ่งขึ้น ลดอาการตาล้าตาเพ่งได้นะคะ ซึ่งเจ้าเลนส์ตัวนี้นะคะ หลังๆเนี่ยก็เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในคนวัย สามสิบ ค่ะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราใช้อุปกรณ์ดิจิตอลกันค่อนข้างเยอะ จ้องหน้าจอคอม จ้องมือถือก็แทบทั้งวันอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องสายตายาวตามวัยเนี่ยแทบจะก่อนอายุ สี่สิบ กันด้วยซ้ำอะค่ะ ตัวเลนส์ลดการเพ่งนะคะ ก็จะช่วยให้เราอะสบายตาขึ้น แล้วก็มองใกล้ได้อย่างคมชัด แล้วก็สบายขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เลนส์ชนิดที่สี่นะคะ เมื่อเราเข้าสู่วัยกลางคน อายุสักประมาณ สี่สิบ ปีขึ้นไป เราเริ่มมีสายตายาวตามวัยแล้ว ดังนั้นเนี่ย เลนส์ที่จะเข้ามาตอบโจทย์ชีวิตของเรานะคะ จะต้องเป็นเลนส์ที่มีค่าสายตา สอง ระยะค่ะ ก็คือระยะไกลแล้วก็ระยะใกล้ด้วยนะคะ ซึ่งเจ้าเลนส์ชนิดนี้นะคะ เราเรียกว่าเลนส์สองชั้นค่ะ ตามชื่อเลยค่ะ ชั้นบนนะคะ จะเป็นชั้นที่เอาไว้มองไกลค่ะ ส่วนชั้นล่างเนี่ยก็เอาไว้สำหรับมองใกล้นะคะ เจ้าเลนส์ตัวนี้นะคะ มีมานานแล้วค่ะ เป็นหลายร้อยปีเลย ตัวเลนส์สองชั้นนะคะ หรือว่า bifocal lens เนี่ย ก็คือเป็นเลนส์ที่เอาไว้สำหรับมองใกล้มองไกลก็ได้นะคะ เหมาะกับคนที่มีอายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไป แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยเป็นที่นิยมแล้วค่ะ เพราะด้วยข้อจำกัดของเลนส์นี้นะคะ ที่มันมีขีดตรงกลางนะคะ ทำให้เวลาที่เรามองภาพจากไกลมาเป็นใกล้เนี่ย มันเกิดภาพกระโดดเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เจ้าขีดตรงกลางเนี่ยมันก็เป็นที่น่ารำคาญทำให้เวลามองภาพมันไม่ smooth ไม่สบายตาเท่าที่ควรค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ เจ้าเลนส์สองชั้นเนี่ยก็เลยลดบทบาทลง แล้วก็แทบจะไม่ค่อยมีใครใช้กันแล้วอะค่ะ ซึ่งนำมาสู่เลนส์ชนิดที่ห้านะคะ ซึ่งเป็นเลนส์ที่เข้ามาแทนที่เลนส์สองชั้นค่ะ เลนส์นี้นะคะเราเรียกว่าเลนส์โปรเกรสซีฟค่ะ ซึ่งเป็นเลนส์ที่มีหลายชั้นแบบไร้รอยต่อนะคะ เรียกได้ว่ามองเห็นชัดหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นระยะไกล ระยะกลาง ระยะคอมพิวเตอร์ หรือระยะใกล้นั่นเองนะคะ เจ้าเลนส์โปรเกรสซีฟนี้นะคะ นอกจากจะไม่มีขีดคั่นตรงกลางแล้วเนี่ย ยังสามารถช่วยมองเห็นที่ระยะกลาง ซึ่งเจ้าเลนส์สองชั้นเนี่ยไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยนะคะ เลนส์โปรเกรสซีฟนะคะ เหมาะกับคนที่มีสายตายาวตามวัย ซึ่งมีอายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะ เมื่อเวลาใส่เลนส์นี้เข้าไปแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะมองเห็นชัดได้ทุกระยะ โดยที่ไม่ต้องถอดแว่น หรือว่าสลับแว่นไปมาเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเลนส์อเนกประสงค์เลยล่ะค่ะ เลนส์แว่นสายตานี้นะคะ เข้ามาเป็นที่นิยมมากๆเลยค่ะ แล้วก็แทบจะเป็นแว่นหลักแล้วนะคะ ในคนที่มีอายุตั้งแต่ สี่สิบ ปี หรือว่าเริ่มมีปัญหาสายตายาวตามอายุขึ้นมาค่ะ ต่อมานะคะ เลนส์แว่นอันที่หกนะคะ เราเรียกว่าเลนส์เฉพาะทางหรือ Office Lens ค่ะ เจ้าเลนส์แว่นสายตาชนิดนี้นะคะ มันเกิดขึ้นมาในช่วงหลังๆนี้เองค่ะ เกิดขึ้นมาก็เพราะว่าคนเรานะคะ ใช้สายตามองจอคอมพิวเตอร์ มองมือถือ มองแล็ปท็อปค่อนข้างเยอะ ซึ่งในระยะคอมพิวเตอร์เนี้ยเราถือว่าเป็นระยะกลางนะคะ เวลาที่เราใช้เลนส์โปรเกรสซีฟในการมองระยะกลางเนี่ย ข้อเสียของมันก็คือมีความแคบค่อนข้างเยอะค่ะ มุมมองภาพเนี่ยไม่ได้กว้างเท่ากับระยะใกล้หรือว่าระยะไกลนะคะ ทีเนี้ยมันก็เลยมี Office Lens หรือว่าเลนส์เฉพาะทางเนี้ยเข้ามาตอบโจทย์ค่ะ เพราะว่าเจ้าเลนส์นี้นะคะ จะมีระยะกลางและระยะใกล้เนี่ยที่ค่อนข้างกว้างมากกว่าเลนส์โปรเกรสซีฟค่ะ ถ้าเรียกภาษาชาวบ้านนะคะ เราก็จะเรียกเลนส์ชนิดนี้ว่าเป็นเลนส์ติดโต๊ะนะคะ ก็คือเวลาที่เราจะนั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์เพื่อทำงานนะคะ เราก็ใส่แว่นนี้ไปเลยนะคะ มันก็จะทำให้เราอะมองเห็นชัดในระยะคอมพิวเตอร์ แล้วก็ระยะอ่านหนังสือ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะลุกเดินออกไปทำกิจกรรมข้างนอก หรือว่าไปขับรถไปช้อปปิ้ง แบบนี้เราจะเลือกใช้เป็นเลนส์โปรเกรสซีฟแทนนะคะ เพราะว่ามันมองเห็นหมดทุกระยะ ตัวเลนส์ออฟฟิศนะคะ ข้อดีก็คือมองเห็นที่ระยะกลางใกล้ก็จริง แต่ว่าระยะมองไกลอะค่ะ มันมองไม่เห็นนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันเลยเป็นเลนส์ติดโต๊ะนะคะ ซึ่งเจ้าตัวเลนส์แว่นสายตาชนิดนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างจำเพาะกับคนที่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ทั้งวัน หรือว่าทำงานหน้าจอคอม หรือต้องทำงานเอกสารทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเหมาะกับตัวออฟฟิศเลนส์มากๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หมอก็สรุปให้ฟังแล้วนะคะ ทั้ง หก เลนส์แว่นสายตานะคะ ตามอายุของเราเลย ไล่มาตั้งแต่ในวัยเด็กนะคะ จนถึงวัยรุ่นเนี่ยเราก็จะใช้ Single lens นะคะ กับเลนส์ชะลอสายตาสั้นเนาะ ต่อมาเนี่ยพอเราเข้าสู่วัยอายุสัก สามสิบ เนี่ยเราเริ่มมีการเพ่งระยะใกล้มากขึ้น ก็จะใช้เป็นเลนส์ลดการเพ่งนะคะ พอเราอายุ สี่สิบ ปีแล้วอะค่ะ เราเข้าสู่วัยกลางคนแล้วค่ะ เราเริ่มมีสายตายาวตามอายุ เราจะใช้เป็นเลนส์สองชั้น เลนส์โปรเกรสซีฟ แล้วก็ออฟฟิศเลนส์นะคะ ซึ่งเราก็จะใช้ยาวเลยนะคะ ไปจนถึงอายุประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ที่เราเริ่มมีการผ่าตัดต้อกระจกกันเลยค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนยังไม่มั่นใจค่ะว่าเราควรใช้เลนส์แว่นตาแบบไหนดีนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เข้ามาปรึกษาคุณหมอสายตานะคะ ที่ Mattaya Vision Center ได้ทุกสาขาเลยค่ะ เรานะคะมีเลนส์แว่นตานะคะ หลากหลายชนิดนะคะ ให้ลูกค้าได้ทดลองใช้งานตามค่าสายตาจริงนะคะ รวมทั้งมีคุณหมอสายตาคอยให้คำแนะนำตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่เรื่องของการวัดสายตาเลือกเลนส์แล้วก็เลือกกรอบแว่นนะคะ เพราะฉะนั้นสบายใจได้ค่ะ แล้วก็ถ้าท่านไหนนะคะ มีคำถามอะไรสงสัยเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้ที่ด้านใต้คลิปนี้เลยนะคะ หมอตอบเองทุกคำถามค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามทุกคลิปที่ผ่านมา พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้หมอไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
อยากตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center.